ตอนที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า ชื่อตอนว่าหนึ่งกระบวนท่าสะเทือนเก้าชั้นฟ้า ศีรษะของกูมู่เซินจู่กลิ้งไปกับพื้น ดวงตาทั้งสองเบิกโพรง แม้ว่าศีรษะของเขาได้กลิ้งไปไกลมากแล้ว แต่ดวงตาของเขายังคงกระพริบตาได้ ต่อให้นาทีที่ต้องตาย กูมู่เซินจู่ยังคงไม่เข้าใจว่าตัวเองตายได้อย่างไร กระทั่งตายยังไม่เข้าใจว่าตนเองนั้นมีพลังจากปรมาจารย์พฤกษาส่วนหนึ่งอยู่ในครอบครอง แต่ภายใต้การฟาดฟันเพียงครั้งเดียว ยังคงไม่สามารถขัดขืนได้ พลันศีรษะถูกตัดจนขาดกระเด็นออกมาในทันที กูมู่เซินจู่ไม่เข้าใจเลยว่าหนึ่งกระบี่นี้กอบด้วยพลังอะไรกันแน่ สามารถฟันและตัดขาดพลังปรมาจารย์พฤกษาของเขาไป หนึ่งกระบี่สามารถตัดทุกสิ่งทุกอย่างของเขา พลังลมปราณทั้งหมด พลังทั้งหมด ทักษะยุทธทั้งหมด ล้วนแล้วแต่ถูกตัดขาดจนสิ้น ภายใต้หนึ่งกระบี่นี้ วินาทีก่อนตาย กูมู่เซินจู่มีปริศนามากมายที่ตนเองไม่เข้าใจ เขาตายอย่างสับสนมากจริงๆ ปุ จังหวะที่ศีรษะของกูมู่เซินจู่หลับตาลง ส่วนของลำคอที่ถูกตัดขาด จึงพวยพุ่งเป็นเลือดออกมาโดยที่เลือดนั้นได้พุ่งขึ้นไปสูงมากๆ คล้ายเป็นน้ำพุปานนั้น จากนั้นได้ยินเสียงดังปัง ร่างที่ปราศจากหัวจึงได้ล้มตึงลงทื่อๆ ในเวลานี้ทั่วทั้งแดนวิญญาณสวรรค์ตกอยู่ในความเงียบสงัด เวลานี้สภาพชีวิตในเก้าชั้นฟ้าสิบแดนดินล้วนแล้วแต่ตกอยู่ในสภาพหายใจอึดอัด ไม่ว่าจะเป็นสุดยอดฝีมือในล่าก็ดี หรือจะเป็นระดับจักรพรรดิเทพชั้นเก้าแดนก็ช่าง ในขณะนี้ต่างรู้สึกว่าอึดอัดยิ่งนัก รู้สึกเหมือนว่าถูกใครเขาเค้นคอของตนเอาไว้อย่างแน่นหนา ทำให้ไม่สามารถกระดุกกระดิก ไม่สามารถขัดขืนได้ ทำลายสัจธรรม คือกระบวนท่าโจมตีสุดท้ายของกระบี่สัจธรรม การจะสำแดงกระบวนท่าโจมตีนี้ออกมานั้น เป็นเรื่องที่ทำได้ยากมาก บางทีราชันเซียนก็ต้องสำแดงพลังอย่างเต็มที่ จึงจะสามารถสำแดงกระบวนท่าโจมตีสุดท้ายนี้ออกมาได้แม้แต่ตัวของหลี่ชีเย่เองเมื่อมีการสำแดงกระบวนท่าโจมตีเช่นนี้ออกมาแล้ว ก็ได้รับผลกระทบอย่างมาก ทำให้ต้องสูญเสียพลังลมปราณไปรุนแรงมาก ถึงกับมีสีหน้าขาวซีด หากไม่ได้รับการสนับสนุนจาก สิบสาม ลัคนา ไม่ได้รับพลังสนับสนุนจากเรือยิ่งใหญ่ทั้งสาม ต่อให้หลี่ฉีเย่ได้ฝึกเคล็ดวิชาเคล็ดโจมตีแวววาวมาก็จริง แต่ไม่สามารถสำแดงกระบวนท่าทำลายสัจธรรมได้มีเพียงได้รับการสนับสนุนจาก สิบสาม ลัคนา และเรือยิ่งใหญ่ทั้งสามเท่านั้น จึงทำให้หลี่ชีเย่สามารถใช้เคล็ดโจมตีแวววาว สำแดงทำลายสัจธรรมออกมาได้ กล่าวสำหรับหลี่ชีเย่แล้ว การสำแดงราชันสังหาร หรือสวรรค์ทำลาย หาใช่เป็นเรื่องยากแต่อย่างใด แต่ว่าอาวุธเช่นกระบี่สัจธรรมหากคิดจะสำแดงทำลายสัจธรรมอันเป็นกระบวนท่าโจมตีสุดท้ายนั้นยากยิ่งกว่าขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นฟ้าเสียอีกในเวลานี้ทุกคนรู้สึกอึดอัดจนหายใจไม่ออกพูดอะไรไม่ได้ก่อนหน้านั้นทุกคนยังฟังหูไว้หูกับคำพูดของหลี่ชีเย่ที่ว่าสามารถสังหารกูมู่เซินจู่ได้ภายในหนึ่งกระบวนท่าเกรงว่าผลงานการต่อสู้เช่นนี้จะต้องถูกจารึกเอาไว้เป็นเทพนิยายสามารถเทียบเคียงได้กับราชันเซียนเรื่องราวในลักษณะเช่นนี้โดยปกติแล้วจะไม่เกิดขึ้นแต่ทว่าเวลานี้กลับเกิดขึ้นมาแล้วเป็นการเกิดขึ้นอย่างแท้จริงหลี่เชียสังหารกูมู่เซินจู่ภายใต้กระบี่เดียวผลงานเช่นนี้ได้สยบทุกคนที่อยู่ในเก้าชั้นฟ้าสิบแดนดินตึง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 ในเวลานี้แม้แต่พวกของเซินเมืองเทียนซีจู้เซียนโอรสสองราชันต่างรู้สึกหวาดผวาถึงกับก้าวถอยหลังติดต่อกันหลายก้าวความจริงแล้วแม้แต่บรรดาผู้ที่ปราศจากผู้ต่อกรที่ยืนดูการต่อสู้อยู่ด้านนอกผาหินแตกก็ตกใจจนก้าวถอยหลังติดต่อกันหลายก้าวเช่นกันเชกเช่นพวกของเซินเมิ่งเทียนนั้นชั่วชีวิตของพวกเขาได้ผจญกับอุปสรรคนานับประการราชันเซียนก็เคยพบเจอมาแล้วกระทั่งเคยบ่มฟักผู้เป็นราชันเซียนกล่าวสำหรับพวกเขาแล้วชีวิตนี้พวกเขาไม่มีสิ่งใดต้องหวาดกลัวอีกกล่าวสำหรับพวกของเซินเมิ่งเทียนแล้วในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดสามารถที่ทำให้เขาต้องหวาดกลัวอีกแล้วแต่นาทีนี้พวกเขาได้รับรู้ถึงความหวาดกลัวที่แท้จริงเป็นรสชาติของความหวาดกลัวที่เหมือนจริงมากวนเวียนอยู่ภายในจิตใจของพวกเขาพวกเขาได้ลืมคำว่าหวาดกลัวเป็นเวลานานมาก นับตั้งแต่พวกเขามีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาพวกเขาเข้าใจเองว่าตัวเองนั้นสามารถบงการเรื่องราวของตนได้ทุกสิ่งทุกอย่างยกเว้นเรื่องความชราภาพและความตายแต่ว่ามาวันนี้หลี่เชียอาศัยเพียงกระบี่เดียวสังหารกูมู่เซินจู่ได้สิ่งนี้ได้ทำให้พวกเขารับรู้ได้ถึงความหวาดกลัวชนิดจริงแท้แน่นอนทำให้ความรู้สึกหวาดกลัวที่พวกเขาได้ลืมเลือนไปนานจนนับไม่ได้หวนกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งโอ้แม่เจ้าในเวลานี้ไม่รู้ว่ามีผู้คนจำนวนเท่าไหร่ที่ดูชมอยู่เบื้องหน้าคันฉ่องสวรรค์ต้องตกใจถึงขีดสุดทิ้งตัวนั่งลงกับพื้นเวลานี้ยอดฝีมือผู้บำเพ็ญตนจำนวนนับไม่ถ้วนถึงกับอ่อนแรงกองกับพื้นปัสสาวะอุจจาระราดจนกางเกงและพื้นเปียกแฉะไปหมดในเวลานี้หลายคนตกใจจนขีดสุดโดยเฉพาะผู้ที่จงใจเป็นศัตรูกับหลี่ชีเย่หลังจากผ่านพ้นวันนี้ไปแล้วหลี่ชีเย่ได้กลายเป็นเงาทมิฬที่ติดตามพวกเขาไปตลอดกาลเกรงว่าต่อจากนี้ไปหากพวกเขาต้องเจอเจอกับหลี่ชีเย่เขาจะต้องคุกเข่าลงกับพื้นตรงนั้นไม่เหลือความกล้าแม้แต่จะลุกขึ้นยืนนี่นี่มันคือกระบวนท่าอะไรแม้แต่พวกที่ยืนดูอยู่ด้านนอกผาหินแตกซึ่งเป็นระดับปราศจากผู้ต่อกรยังต้องร่างสันเทิมทีนึงถึงกับเหม่อลอยและพึมพำออกมาไม่มีใครรู้ว่ากระบี่ของหลี่ชีเย่เล่มนี้คือกระบี่อะไร กระทั่งไม่มีใครสามารถเห็นอย่างชัดเจนว่ากระบวนท่านี้คือกระบวนท่าอะไร ต่อให้เป็นผู้ดำรงอยู่ในระดับเช่นหลิงฟงหวิน พวกเขาก็บอกไม่ถูกถึงกระบวนท่านี้ โอ้แม่เจ้า เรื่องที่ชาญฉลาดที่สุดในชาตินี้ของข้าก็คือไม่ได้ไปยุ่งกับลีชีเย ระดับประถมบรรพบุรุษสำนักเจ้าลัทธิถึงกับรู้สึกตกใจสุดขีด เมื่อได้เห็นภาพนี้จากคันฉ่องสวรรค์เกือบต้องปัสสาวะราดออกมา ธาตุแท้ภายในมีอยู่เพียงเท่านี้ อ่อนเหลือเกิน หลี่ชีเย่ได้เก็บกระบี่ขึ้นหลังจากสังหารกูมู่เซินจู่ภายในกระบี่เดียวแล้ว ยิ้มกล่าวตามอารมณ์ไปว่า ก็แค่ตราประทับของปรมาจารย์พฤกษาบนตัวเท่านั้น ใช่ว่าจะมีรากปรมาจารย์พฤกษาในครอบครอง เสียดายจะอย่างไรเสียเขาก็แค่ครอบครองพลังเพียงบางส่วนเท่านั้น จึงยังมีธาตุแท้ภายในที่ไม่แข็งแกร่งพอ กระบวนท่าโจมตีสุดท้าย เขาถึงกับร้องเสียงดังออกมาด้วยความหวาดผวา ในฐานะที่เป็นโอรสของราชันเซียนกับปรมาจารย์พฤกษาจึงมีความรู้และประสบการณ์กว้างไกล ทันใดนั้นเองเขารู้แล้วว่าสิ่งนี้บ่งบอกถึงอะไร ตูมตูมตูม นาทีนี้โอรสสองราชันเหมือนหนึ่งบ้าไปแล้ว ถึงกับเสกเอาอาวุธราชันเซียนที่ตนมีอยู่ออกมาทั้งหมดในคราวเดียว ซึ่งรวมถึงสัจจะอาวุธราชันเซียนด้วย เสียงดังตูม โอรสสองราชันกระทั่งไม่เสียดายพลังลมปราณของตน เพื่อใช้ปลุกบรรดาอาวุธราชันเซียนทั้งหมดให้ตื่นขึ้น โดยเฉพาะเมื่อสัจจะอาวุธราชันเซียนถูกปลุกให้ตื่นแล้ว ปรากฏร่างเงาที่สูงใหญ่ลอยขึ้นมา หลังจากที่โอรสสองราชันได้ปลุกอาวุธราชันเซียนของเขาทั้งหมดให้ตื่นขึ้นมาแล้ว อานุภาพราชันเซียนพลันอาละวาดไปทั่วฟ้าดิน ทำให้ทั่วทั้งแดนวิญญาณสวรรค์ถึงกับสั่นไหวโคลงเคลงไปทีหนึ่ง บนโลกใบนี้มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถปลุกอาวุธราชันเซียนหลายชิ้นให้ตื่นขึ้นมาได้อย่างง่ายดายภายในชั่วพริบตา อีกทั้งในจำนวนนั้นยังหมายถึงรวมเอาสัจจะอาวุธราชันเซียนอีกด้วย แต่ทว่าจะอย่างไรเสีย โอรสสองราชันก็คือโอรสของราชันเซียน การที่เขาต้องการปลุกอาวุธของบิดาของตนให้ตื่นขึ้น ย่อมทำได้ง่ายกว่าคนอื่นๆไม่รู้เท่าไหร่ เสียงดังตูม ขณะที่โอรสสองราชันได้เสกอาวุธราชันเซียนของตนออกมาทั้งหมดนั้น พวกของหลิงฟงหวินก็มีปฏิกิริยาที่รวดเร็วมาก พากันเสกอาวุธที่ปราศจากผู้ต่อกรออกมาทันทีเช่นกัน เซินเมิงเทียนปล่อยให้สวรรค์สาดส่องของตนปรากฏออกมา ภายในสวรรค์สาดส่องเหมือนสะดุดกับของโบราณอยู่ชิ้นหนึ่ง โดยที่ไม่รู้เหมือนกันว่าของโบราณนั้นคืออะไร แต่ว่ากลิ่นอายที่มันแผ่กระจายออกมาสามารถสยบเหล่าชั้นฟ้าได้ แม้ว่าหลิงฟงหวินจะไม่มีอาวุธราชันเซียน แต่ว่าเขาแค่ทำท่ากวักมือออกไป ปรากฏอาวุธเทพเจ้าแห่งทะเลแต่ละชิ้นลอยออกมาจากเรือหอยสังที่จอดอยู่บนเส้นขอบฟ้า เวลานี้อาวุธเทพเจ้าแห่งทะเลแต่ละชิ้นได้ล่องลอยอยู่รอบๆหลิงฟงหวินเพื่อคุ้มกันให้กับหลิงฟงหวินสำหรับซีจู้เซียนนั้นยิ่งไม่ต้องพูดถึง รอบตัวของเขาปรากฏอาวุธปรมาจารย์พฤกษาที่ทิ้งเอาไว้ให้ลอยล่อง โดยที่อาวุธปรมาจารย์พฤกษาแต่ละชิ้นได้พวยพุ่งความมีชีวิตชีวาไม่มีที่สิ้นสุดออกมา และความมีชีวิตชีวาที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้ได้ห่อหุ้มตัวของซีจู้เซียนเอาไว้อย่างมิดชิด ในเวลานี้แม้แต่ราชาบรรพบุรุษชั่วร้ายก็เสกเอาอาวุธบรรพบุรุษของตนออกมา แม้ว่าสิ่งนี้จะถูกห่อหุ้มมาไว้ด้วยกลิ่นอายของความขมุกขมัว แต่ทว่ามันยังคงแผ่กระจายกลิ่นอายที่แม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังต้องหวาดหวั่นพลันพรึงออกมา ในเสี้ยววินาทีนี้เอง พวกของเซินเมิ่งเทียนต่างรับรู้ได้ว่า ไม่ว่าพวกเขาจะมีความแข็งแกร่งเพียงใดก็ตาม หรือจะปราศจากผู้ต่อกรเช่นใด ก็สามารถอาศัยกายเนื้อไปรับกับกระบี่ของหลี่ชีเย่ได้ เกรงว่าอาวุธประจำตัวของพวกเขาเองก็ไม่สามารถรับมือกับกระบี่นี้เอาไว้ได้ เว้นเสียแต่ว่าจะมีอาวุธราชันเซียนไว้ในครอบครอง ด้วยเหตุนี้ พวกของหลิงฟงหวิน โอรสสองราชันจึงได้อาศัยอาวุธราชันเซียนแต่ละชิ้น และหรืออาวุธเทพเจ้าแห่งทะเลทำการสร้างแนวป้องกันที่ทรงพลังเอาไว้รอบๆตัวของตน ต่อให้หลี่ชีเย่ต้องการสังหารพวกเขา ก็ต้องทำลายบรรดาอาวุธราชันเซียน และอาวุธเทพเจ้าแห่งทะเลเสียก่อนอาวุธราชันเซียนเพียงชิ้นเดียวอาจจะง่ายต่อการถูกทำลาย แต่ถ้ารวมอาวุธราชันเซียนหลายๆชิ้นเข้าด้วยกัน มันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะทำลายมันในกระบวนท่าเดียว โดยเฉพาะสัจจะอาวุธราชันเซียน คิดจะทำลายมันในกระบวนท่าเดียว โดยพื้นฐานแล้วมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ถึงแม้ว่าพวกของโอรสสองราชันในเวลานี้จะมีอาวุธราชันเซียน และอาวุธเทพเจ้าแห่งทะเลแต่ละชิ้นคอยให้การคุ้มครอง แต่ทว่าสีหน้าของพวกเขายังคงขาวซีดและรู้สึกสะท้านขึ้นมาภายในใจ และรู้สึกขนลุกซู่ในใจ พวกเจ้าจะร่วมมือเข้ามาพร้อมกัน หรือจะใช้วิธีเวียนกันไปดีล่ะ หลี่เชียในเวลานี้หัวเราะ และมองดูพวกของโอรสราชัน ในเวลานี้ทุกคนถึงกับกั้นลมหายใจเอาไว้ หลังจากที่หลี่ชีเย่สังหารกูมู่เซินจู่ไปแล้ว แม้แต่เซินเมิ่งเทียนก็ถูกสยบเอาไว้แล้ว และรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมา เวลานี้พวกของหลิงฟงหวินได้มองหน้ากันและกัน พวกเขารู้สึกเหมือนกำลังขี่หลังเสืออยู่ จะขึ้นก็ไม่ได้ จะลงก็ไม่ได้ กล่าวสำหรับพวกของหลิงฟงหวินในเวลานี้แล้ว ถ้าหากจะหนีไปโดยไม่ทันได้สู้ ก็จะทำให้ชื่อเสียงที่พวกเขาสั่งสมมามาลายสิ้นไปทันที การที่พวกเขามีชื่อเสียงฐานะในทุกวันนี้ล้วนแล้วแต่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยความยากลำบาก มาวันนี้เมื่อต้องเผชิญหน้ากับผู้เยาว์คนหนึ่งถ้าหากพวกเขาไม่มีความกล้า กระทั่งจะต่อสู้ด้วยเมื่อเป็นเช่นนี้ จากนี้พวกเขาอย่าหวังว่าจะออกมาเสนอหน้าได้อีกตลอดกาล และพวกเขาจะต้องมีชีวิตอยู่ท่ามกลางเงาทมิฬ แม้แต่ใจมารของตนก็ยังเอาชนะไม่ได้ ก็อย่าพูดถึงจะไปเผชิญหน้ากับบุคคลภายนอกเลย แต่ว่าถ้าหากต่อสู้ด้วย พวกเขาก็ไม่มีความมั่นใจ ในเวลานี้พวกเขาต่างรู้สึกว่าตนเองนั้นไม่สามารถเอาชนะหลี่ชีเย่ได้ นาทีนี้หลิงฟงหวินจึงเข้าใจได้อย่างถ่องแท้ว่า เพราะอะไรหลี่ชีเย่จึงบอกว่าตัวเขาก็คือผู้บงการสถานการณ์ทั้งหมด และเขาเพิ่งจะเข้าใจเวลานี้เองว่า ผู้ที่มีสิทธิ์เสนอเงื่อนไข ไม่ใช่พวกเขา แต่เป็นหลี่ชีเย่ต่อสู้กันสักครั้งจะเป็นไรไป หลิงฟงหวินสูดลมหายใจเข้าลึกๆทีนึง เอ่ยขึ้นมาอย่างช้าๆว่า เป็นผู้บำเพ็ญตนมาช่วยชีวิต ย่อมมีโอกาสได้ตายในสนามรบ การตายในสนามรบถือเป็นที่พึ่งพิงสุดท้ายของผู้บำเพ็ญตนเช่นกัน เวลานี้หลิงฟงหวินไม่ต้องการถอย การหลบหนีไปโดยที่ยังไม่ได้ทันได้ต่อสู้ จะทำให้ชื่อเสียงที่เขาสั่งสมมาช่วยชีวิตต้องมลายสิ้นไป ลมปราณของเขาเหือดแห้งแล้ว พวกเราร่วมมือกันต่อสู้กับเขาสักครั้งเป็นไร เวลานี้ดวงตาทั้งสองเซินเมิ่งเทียนสว่างไสวขึ้นมา จ้องมองดูสีหน้าที่ขาวซีดของหลี่ชีเย่ จึงปรึกษาหารือกับพวกราชาบรรพบุรุษชั่วร้าย พวกของราชาบรรพบุรุษชั่วร้าย จ้องมองไปที่หลี่ชีเย่ ดูจากอากัปกิริยาของหลี่ชีเย่ก็สามารถมองออกว่าหนึ่งกระบี่ก่อนหน้า ได้ทำให้หลี่ชีเย่ต้องสูญเสียพลังลมปราณไปจำนวนมหาศาล หากเป็นช่วงเวลาปกติ พวกของราชาบรรพบุรุษชั่วร้ายจะไม่ลังเลอย่างเด็ดขาด แต่ว่านาทีนี้แม้จะรู้ว่าหลี่ชีเย่ได้สูญเสียพลังลมปราณไปอย่างรุนแรง พวกเขายังคงลังเลอยู่ และยังคงตัดสินใจไม่ถูก ตอนที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ชื่อตอนว่า เริ่มต้นการต่อสู้ หลี่ชีเย่ถึงกับหัวเราะออกมา มองดูพวกของราชาบรรพบุรุษชั่วร้าย ที่ทำตัวไม่ถูกกล่าวว่า ทำไมหรือ ความอหังการของพวกเจ้าเมื่อครู่ มันหายไปไหนหมดแล้วล่ะ เมื่อครู่ยังกุมไพ่เนื้ออยู่กว่าไม่ใช่หรือ ขู่บังคับข้าให้รับเงื่อนไขไม่ใช่หรือ เวลานี้กลับกลายเป็นหดหัวหดหางเสียแล้วด้วยพลัน อายุปูนนี้กันแล้ว หรือว่ายังอยากจะทำตัวเป็นเต่าหัวหดที่อยู่แต่ในกระดองหรืออย่างไร คำพูดที่กล่าวดูถูกเพียงนี้ พลันทำให้สีหน้าของพวกราชาบรรพบุรุษชั่วร้าย ดูไม่จืดถึงขีดสุด แม้พวกเขาจะรู้ดีว่านี่เป็นการพูดจายั่วยุของหลี่ชีเย่อยู่แล้ว แต่ว่าเวลานี้พวกเขาคิดจะไม่สู้ก็คงจะเป็นไปไม่ได้เสียแล้ว ถ้าหากภายใต้การยั่วยุลักษณะเช่นนี้ของหลี่ชีเย่แล้วยังไม่ยอมรับคำท้า ชื่อเสียงที่สั่งสมมาทั้งชาติก็ต้องสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ เจ้าผู้เยาว์อย่าได้กำแหงนัก วันนี้ใครจะเป็นฝ่ายกำชัยก็ยังไม่รู้เลย ราชาบรรพบุรุษชั่วร้าย ร้องกล่าวเสียงดังออกมา หลี่ชีเย่ที่มีท่าทีเฉยเมย มองพวกเขาไปตามอารมณ์ ยิ้มกล่าวว่า งั้นก็เข้ามาเลย ต่อให้พวกเจ้าห้าคนร่วมมือกัน ข้าก็จะฆ่าโดยไม่ละเว้น หากเป็นก่อนหน้านั้นใครหน้าไหนหันกล้าบอกกับห้าผู้ปราศจากผู้ต่อกรว่า ข้าไม่มีละเว้นต้องถูกผู้คนหาว่าจิตฟั่นเฟือนไปแล้วกระมังแต่ทว่าเวลานี้ Li Qiye พูดออกมาเช่นนี้ทำให้ผู้คนจำนวนเท่าไหร่ต้องอกสั่นขวัญแขวนแม้แต่ยอดฝีมือผู้บำเพ็ญตนจำนวนนับไม่ถ้วนที่อยู่ด้านหน้าคันฉ่องสวรรค์ยังต้องรู้สึกกลัวจนขนลุกขนพองถึงกับอึดอัดจนหายใจไม่ออกในขณะนี้ทั้งเซินเมืองเทียนราชาบรรพบุรุษชั่วร้ายซีจู้เซียนโอรสของราชันและหลิงฟงหวินห้าคนต่างมองตากันและกันทีหนึ่งและสามารถบรรลุข้อตกลงได้ด้วยพลันต่างมีสิ่งที่รู้กันเป็นการเฉพาะภายในทันทีเวลานี้พวกเขาต่างลงเรือลำเดียวกันแล้วไม่ว่าก่อนหน้านั้นพวกเขาจะมาด้วยจุดประสงค์เช่นใดแต่ว่าในเวลานี้พวกเขาจำเป็นต้องร่วมมือกันร่วมใจกันหาไม่แล้วพวกเขาก็อย่าหวังว่าจะรอดชีวิตไปจากที่นี่ได้สู้เวลานี้ซีจู้เซียนคำรามเสียงยาวออกมาแม้ว่าเขาจะเป็นผู้เฒ่าหน้าอ่อนแต่ยามเมื่อเขาตัดสินใจเข้าต่อสู้แล้วพลันบังเกิดปณิธานการต่อสู้ที่สง่าผ่าเผยขึ้นมาทันทีกลายเป็นผู้ที่ทรงพลังอำนาจทันทีเหมือนเป็นมนุษย์ยักษ์ตนหนึ่งตูมในเสี้ยววินาทีนี้เองบรรดายอดฝีมือของจูลู่ที่ติดตามซีจู้เซียนมาด้วยพลันประทุพลังลมปราณทั้งหมดออกมาพลังลมปราณของพวกเขาได้รวมเข้ากับลมปราณของซีจู้เซียนพลังลมปราณทั้งหมดได้เข้าไปภายในร่างกายของซีจู้เซียนโดยไม่มีการเก็บงำเอาไว้เลยแม้แต่น้อยท่ามกลางเสียงดังตูมตามกองกำลังอาชาของราชาบรรพบุรุษชั่วร้ายก็ทยอยกันประทุพลังลมปราณขึ้นมาโดยที่พลังลมปราณของพวกเขาก็ได้หลอมรวมเข้าเป็นเนื้อเดียวกันกับราชาบรรพบุรุษชั่วร้าย ในเวลาเดียวกันบรรดายอดฝีมือของเซินเมืองเทียนก็ได้ปล่อยพลังลมปราณของพวกเขาออกมาทั้งหมด และเข้าไปภายในร่างกายของเซินเมืองเทียน ยืมลมปราณนะเนี่ยแม้กระทั่งปฐมบรรพบุรุษจำนวนมากต่างรู้สึกอิจฉาเมื่อเห็นพวกของราชาบรรพบุรุษชั่วร้ายซีจู้เซียนและเซินเมืองเทียนสามคนพลันกลับกลายเป็นหนุ่มแน่นขึ้นโดยพลันถึงกับทอดถอนหายใจออกมากล่าวสำหรับระดับปฐมบรรพบุรุษจำนวนมากแล้วเรียกได้ว่าอยากจะยืมลมปราณกับเขาบ้างก็ทำไม่ได้แต่อย่างไรเสียการที่จะบ่มฟักกองทัพที่สามารถให้ยืมลมปราณได้นั้นต้องทุ่มทุนสูงมากใช่ว่าทุกๆสำนักจะมีกำลังทรัพย์ที่จะนำมาใช้จ่ายเช่นนี้ได้กล่าวสำหรับผู้ปราศจากผู้ต่อกรที่กำลังจะใกล้ตายอยู่แล้วนั้นเว้นแต่จะได้รับการต่ออายุขัยออกไปมิฉะนั้นแล้วก็หากต้องต่อสู้อย่างหนักคงมีหนทางเดียวเท่านั้นนั่นก็คือการหยิบยืมลมปราณสำหรับผู้ปราศจากผู้ต่อกรนั้นพวกเขาทำได้แค่ขอยืมลมปราณจากผู้เยาว์ไม่สามารถยึดเอาลมปราณของผู้อื่นมาเป็นของตนได้ เนื่องจากกล่าวสำหรับผู้ปราศจากผู้ต่อกรที่ใกล้จะตายอยู่แล้วนั้นรอบชีวิตของพวกเขาได้แห้งเฉาตายไปแล้วต่อให้สามารถยึดอารมณ์ปราณของผู้อื่นมามากมายเท่าไหร่กระทั่งเลือดวัฒนะก็ตามก็ไม่สามารถนำมาหล่อเลี้ยงภายในร่างกายของตนได้ และจะเหือดแห้งไปอย่างรวดเร็วลมปราณจะต้องบ่มฟักภายในร่างกายของยอดฝีมือกลุ่มคนรุ่นใหม่เท่านั้นมันจึงจะเพิ่มปริมาณมากขึ้นมากขึ้นและมีความแข็งแกร่งมากขึ้นส่วนผู้ใกล้จะตายแล้วนั้นไม่สามารถหล่อเลี้ยงลมปราณได้ เมื่อเปรียบเทียบกับพวกของราชาบรรพบุรุษชั่วร้ายสามคนแล้วหลิงฟงหวินและโอรสสองราชันไม่สามารถหยิบยืมลมปราณจากใครได้หลิงฟงหวินนั้นคอยอย่างชั่วหน่อยตรงที่กำลังอยู่ในวัยฉกรรจ์มีพลังลมปราณที่รุนแรงดังนั้นแม้เขาจะไม่ได้หยิบยืมลมปราณจากใครยามที่เขาปล่อยพลังลมปราณออกมานั้นพลังลมปราณที่น่าเกรงขามพวยพุ่งออกมาจนแทบจะดันท้องฟ้าจนทะลุได้อย่างนั้นในด้านพลังลมปราณนับว่าโอรสสองราชันมีความเสียเปรียบมากอายุขัยของเขาเหือดแห้งพลังลมปราณเสื่อมถอยเขาเป็นผู้หนึ่งที่ใกล้จะตายอยู่แล้วทั้งยังไม่มีผู้เยาว์ที่จะให้เขาได้หยิบยืมลมปราณได้อีกด้วยโชคยังดีก็คือโอรสสองราชันได้สืบทอดอาวุธของผู้เป็นบิดามาทำให้การขับเคลื่อนอาวุธราชันเซียนของเขามีประสิทธิภาพมากเมื่อเทียบกับคนอื่นแล้วมีอานุภาพมากยิ่งกว่าทั้งยังอาศัยพลังลมปราณที่น้อยกว่าเสียงตูมตูมตูมที่ดังขึ้นทำเอาแดนวิญญาณสวรรค์ถึงกับสลดจนอับแสงไปทั่วจากการที่อาวุธปราศจากผู้ต่อกรแต่ละชิ้นที่พุ่งขึ้นมาทั้งหลิงฟงหวินโอรสสองราชันและพวกของซีจู้เซียนต่างสำแดงเคล็ดวิชาที่แข็งแกร่งและทรงพลังมากที่สุดหวังเล่นงานหลี่ชิเย่ทีเดียวถึงตายค่ะทันใดนั้นพวกของหลิงฟงหวินที่เป็นระดับปราศจากผู้ต่อกรได้ลงมือพร้อมกันพวกเขาทั้งหมดต่างพุ่งเข้าสังหารหลี่ชิเย่นาทีนี้ได้ทำให้แดนวิญญาณสวรรค์ถึงกับโคลงเคลงขึ้นมายอดฝีมือผู้บำเพ็ญตนจำนวนนับไม่ถ้วนแม้จะอยู่ไกลออกไปถึงเก้าชั้นฟ้าสิบแดนดินล้วนแล้วแต่ถูกพลังที่น่ากลัวนี้สยบเอาไว้จนอึดอัดจนหายใจไม่ออก ลองคิดดูเมื่อผู้ปราศจากผู้ต่อกรทั้งห้าลงมือพร้อมกันพลันที่พวกเขาลงมือก็ได้สำแดงเคล็ดวิชาที่แข็งแกร่งที่สุดปราศจากผู้ต่อกรที่สุดช่วยชีวิตของตนออกมาย่อมจินตนาการได้ว่าจะมีอานุภาพเพียงใด มันคือพลังอำนาจที่สามารถทำลายล้างทั้งแดนวิญญาณสวรรค์ให้สิ้นไปได้เลยทีเดียวมาได้จังหวะพอดีหลี่เชียยิ้มกล่าวด้วยท่าทีตามอารมณ์ยิ่งนักกับการเผชิญหน้ากับพวกหลิงเฟิงหวินที่เป็นผู้ปราศจากผู้ต่อกรทั้งห้าตูมตูมตูมบังเกิดเสียงดังตูมตามขึ้นมาเช่นกันในขณะนี้หลี่ชีเย่ได้หายตัวไปบริเวณที่หลี่ชีเย่เคยยืนอยู่แต่เดิมปรากฏห้าผู้ปราศจากผู้ต่อกรขึ้นมาทันทีทันใดนั้นปรากฏร่างของเซินเมืองเทียนหลิงฟงหวินซีจู้เซียนโอรสสองราชันและราชาบรรพบุรุษชั่วร้ายที่มีหน้าตาเหมือนกันกับพวกของหลิงฟงหวินทั้งห้า ปัง ปรากฏสิบคนจับคู่ต่อสู้กันขึ้น โดยหลิงฟงหวิน เซินเมิงเทียน พวกเขาแต่ละคนต่างจับคู่ต่อสู้กับตนเอง การโจมตีที่สะเทือนฟ้าปราศจากผู้ต่อกรของพวกเขา พลันทำให้มิติถูกทำลาย และเศษหินรวมทั้งภูเขาที่แตกหักจำนวนมากของผาหินแตกต้องกลายเป็นจุณ แม้แต่หลักกฎเกณฑ์ของผาหินแตกยังถูกทำลาย ภายใต้การโจมตีได้สร้างความสะเทือนหวั่นไหวไปทั่วแดนวิญญาณสวรรค์ กระทั่งดวงดาวในเก้าชั้นฟ้าสิบแดนดินยังสั่นไหว กระทั่งร่วงหล่นลงมา พลังการโจมตีเช่นนี้ช่างรุนแรงเหลือเกิน ในเวลานี้ฟ้าดินเงียบสงัดจนถึงขีดสุด เซินเมืองเทียนหลิงฟงหวินซีจู้เซียนพวกเขาต่างจ้องมองผู้ที่มีลักษณะท่าทางหน้าตาเหมือนกันกับตนทุกอย่าง อีกคนหนึ่งที่อยู่ตรงหน้า เวลานี้พวกเขารู้สึกทำอะไรไม่ถูก มิติสมดุล เป็นหนึ่งในสี่เคล็ดวิชาของตำรานภา และเป็นหนึ่งในเคล็ดวิชามิติที่ชื่อว่าสมดุลคู่ขนาน ไม่ว่าจะเป็นยอดฝีมือผู้บำเพ็ญตนจำนวนนับไม่ถ้วนที่อยู่ด้านหน้าคันฉ่องสวรรค์ หรือจะเป็นผู้ปราศจากผู้ต่อกรที่อยู่ด้านนอกผาหินแตก เมื่อเห็นภาพของพวกเซินเมืองเทียนทั้งห้าคนที่อยู่ในผาหินแตกต้องประจันหน้ากับตัวเอง ที่มีหน้าตาเหมือนกับตนแล้ว พวกเขาก็ไม่มีแผนรับมือที่ดีกว่านี้ พวกเราสลับตำแหน่ง เวลานี้เซินเมืองเทียนร้องเสียงดังออกมา ในเสี้ยววินาทีนี้เอง เซินเมืองเทียนสลับตำแหน่งกับหลิงฟงหวิน หลิงฟงหวินสลับกับซีจู้เซียน ซีจู้เซียนสลับกับโอรสสองราชัน แต่ทว่าทันทีที่พวกเขาสลับตำแหน่ง พวกเขาที่อยู่ในอีกมิติหนึ่งก็มีการสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งเช่นกัน แม้ว่าพวกเขาทั้งห้าจะทำการสลับตำแหน่งภายในชั่วพริบตาเดียว ขณะที่ห้าคนที่อยู่ในอีกมิติหนึ่งก็สลับตำแหน่งเสร็จสิ้นแล้วเช่นเดียวกัน แม้ว่าในขณะนี้พวกของหลิงฟงหวินต่างมีการสลับตำแหน่งกันไปแล้ว แต่ว่าผลสุดท้ายที่ออกมายังคงเป็นการเผชิญหน้ากับตัวเองเหมือนเดิม พวกเขายังคงต้องต่อสู้กับตัวเองที่อยู่ในอีกมิติหนึ่งอยู่ดี สลับ หลิงฟงหวินร้องเสียงดังออกมา พวกเขาได้ทำการสลับตำแหน่งกันอีกครั้ง ทั้งห้าคนรู้ใจกันเป็นอย่างดี ได้ทำการสลับตำแหน่งด้วยพลันอีกครั้ง แต่ทว่าผลก็ออกมายังเหมือนเดิม พลันที่พวกเขาสลับตำแหน่งห้าคนที่อยู่ในอีกมิติหนึ่งก็จะสลับตำแหน่งในเวลาเดียวกัน ท้ายที่สุดแล้วพวกเขายังคงต้องเผชิญหน้ากับตัวเองอยู่ดี ไม่สามารถสลับสับเปลี่ยนคู่ต่อสู้ได้เลย ทุกคนที่มองเห็นภาพของพวกซีจู้เซียนทั้งห้าคนที่ไม่สามารถสลับตำแหน่งได้สำเร็จ ถึงกับต้องกั้นลมหายใจ ไม่ว่าจะเป็นยอดฝีมือที่อยู่ด้านหน้าคันฉ่องสวรรค์ หรือกระทั่งยอดฝีมือที่ปราศจากผู้ต่อกรที่อยู่ด้านนอกผาหินแตก เมื่อต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์เช่นนี้ พวกเขาก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างไร ถ้าหากอาศัยชั้นเชิงตื้นๆเช่นนี้ ก็สามารถทำลายมิติสมดุลของข้าได้แล้วก็ แสดงว่าวิชานี้เป็นเพียงชื่อเสียงจอมปลอมเท่านั้นแล้ว ในเวลานี้เอง หลี่ชิเย่ได้ไปปรากฏตัวอีกตำแหน่งหนึ่งหัวเราะและกล่าวตามอารมณ์ออกมา มิติสมดุลมาจากตำรานภา ถ้าหากมิติสมดุลสามารถทำลายได้อย่างง่ายดายแล้วก็ ตำรานภาในฐานะที่เป็นหนึ่งในตำราสวรรค์นพเก้า ก็คงจะเป็นแค่ชื่อเสียงจอมปลอมเสียแล้ว ข้า พวกของหลิงฟงหวินคำรามเสียงดังออกมาและพุ่งเข้าโจมตีหลี่ชีเย่เวลานี้พวกเขาเข้าใจแล้วว่าหากไม่สังหารหลี่ชีเย่เสียตัวของพวกเขาอีกคนหนึ่งที่อยู่ในมิติสมดุลก็จะไม่มีวันหายไปปังขณะที่พวกของหลิงฟงหวินพุ่งเข้าโจมตีต่อหลี่ชีเย่นั้นพวกของหลิงฟงหวินที่อยู่ในอีกมิติก็ได้พุ่งเข้าโจมตีต่อพวกหลิงฟงหวินอีกทั้งยังเป็นกระบวนท่าที่เหมือนเหมือนกันอีกด้วยตูมตูมตูมในเวลานี้ทั้งสองฝ่ายเข้าห้ำหั่นกันจนฟ้าดินสั่นไหวโคลงเคลงไปมาสุริยันจันทราอับแสงในเวลานี้สรรพชีวิตจำนวนนับไม่ถ้วนในแดนวิญญาณสวรรค์ถึงกับตัวสั่นงันงกท่ามกลางการต่อสู้ระดับเช่นนี้ปรากฏกลิ่นอายการฆ่าตลบอบอวนไปทั่วแดนวิญญาณสวรรค์นาทีนี้กระสำหรับสรรพชีวิตจำนวนนับล้านล้านชีวิตที่อาศัยอยู่ในแดนวิญญาณสวรรค์แล้วมันเสมือนเป็นหนึ่งวันสิ้นโลกอย่างนั้น เหล่ามัจฉาในมหาสมุทรจมลงใต้น้ำสรรพสัตว์ต่างทยอยพากันหลบซ่อนตัวอยู่ภายในถ้ำพวกมันล้วนแล้วแต่ถูกปณิธานการฆ่าที่น่ากลัวทำให้ตกใจจนต้องตัวสั่นเทาเปิดครานพวกของเซินเมืองเทียนสู้กันจนดุเดือดเลือดพล่านแล้วนั้นโอรสสองราชันได้ร้องคำรามเสียงดังออกมาสัจจะอาวุธราชันเซียนได้สำแดงท่าโจมตีที่ปราศจากผู้ต่อกรออกมาแม้ว่าอานุภาพการโจมตีนี้ไม่นับว่าเป็นสวรรค์ทำลายแต่ว่ามันก็คือขั้นสูงสุดรองจากสวรรค์ทำลายแล้วแม้ว่าโอรสสองราชันอีกคนที่อยู่ในมิติจะสำแดงกระบวนท่าโจมตีสุดท้ายที่เหมือนกันออกมาก็ตามแต่โอรสสองราชันที่อยู่ในอีกมิติกลับต้องเสียเปรียบเป็นอันมากถูกพลังโจมตีนี้กระแทกจนต้องก้าวถอยหลังตึงๆๆติดต่อกันหลายก้าวทันใดนั้นเองโอรสสองราชันก็เข้าใจได้ในทันทีตะโกนเสียงดังออกไปว่าสำแดงท่าโจมตีจากอาวุธของพวกเจ้าด้วยกระบวนท่าที่ปราศจากผู้ต่อกรที่สุดพวกมันไม่สามารถเลียนแบบอานุภาพของสัจจะอาวุธราชันเซียนได้เต็มร้อยค่ะพวกสีจู้เซียนเซินเมืองเทียนหลิงฟงหวินต่างสำแดงกระบวนท่าการโจมตีที่ปราศจากผู้ต่อกรที่สุดจากอาวุธปรมาจารย์พฤกษาอาวุธเทพเจ้าแห่งทะเลของพวกเขาหลังจากได้รับการเตือนสติจากโอรสสองราชันในเวลานี้อานุภาพปรมาจารย์พฤกษาอานุภาพเทพเจ้าแห่งทะเลและอานุภาพราชันเซียนได้อาละวาดไปทั่วแดนวิญญาณสวรรค์เสมือนหนึ่งปรมาจารย์พฤกษาเทพเจ้าแห่งทะเลและราชันเซียนได้ตื่นขึ้นมาต้องการทำให้แดนวิญญาณสวรรค์กลับไปสู่จุดเดิมอย่างนั้นภายใต้การทยอยโจมตีในลักษณะปราศจากผู้ต่อกรเช่นนี้ไม่รู้ว่าได้ทำให้ผู้คนจำนวนเท่าไหร่ที่ตกใจจนแทบหัวใจวาย